คนไหนบ้างครับที่ไปติดปัญหาเรื่องนี้บ้างครับ test แล้วไม่ขึ้น ใคร test แล้วไม่ขึ้นบ้างใครเคยไป test เองบ้างใครไม่เคย test เลยยกมือขึ้นโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตการ test แบบไหนนะครับให้มีประสิทธิภาพที่สุดดีไหมครับ อ่าโอเคเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอ่ายืมเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ยืมหน้าพี่ด้วยแล้วกันนะครับ ไหนๆก็ไหนๆละมาละ โอเคนะฮะอ่าพี่เชิญนั่งเลยครับขออนุญาตยืมเซรั่มนะครับโอเค
เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่คุ้มเอาไว้ใช้สองข้าง
วิธีการ test นะครับผมก็ต้องให้มืออาชีพในการ test นะครับช่วยมือให้มืออาชีพหน่อยครับอ่าคุณจอยนะครับเอาตัวมือหน่อยนะฮะเป็นถึงขั้นภรรยาของรองผู้กำกับอุทัยธานีเลยนะฮะ ยืมมา test เลยทีเดียวนะฮะ นะฮะอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆนะครับฟังแล้วตั้งใจดูดีๆนะครับวิธีการ test หนึ่ง concept ก่อนนะครับ concept ในการ test เรื่องแรกก็คือเรื่องการถ่ายรูป อันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับหนึ่งเพื่อนๆต้อง test ในมุมแสงเดียวกันโอเคไหมครับ แต่บริเวณเดียวกันจังหวะเดียวกันมันจะถึงเห็นความแตกต่างโอเคไหมครับเพราะบางทีเราเปลี่ยนที่ test เนี่ยมันจะสีคนละเพี้ยนโอเคไหมครับวิธีการถ่ายนะครับผมขออนุญาตยืม iPad พี่นิดนึงได้ไหมฮะ เมื่อเรามี iPad นะครับลองดูนะฮะ เวลามี iPad เนี่ยนะครับให้เพื่อนนะครับอย่างนี้ อ่าพี่ว่าข้างไหนครับอยากให้ test ข้างไหนครับเราถามลูกค้าก่อน ข้างนี้หรือข้างนี้ครับใครว่าข้างขวาข้างนี้ยกมือขึ้น ใครว่าข้างนี้ยกมือขึ้น
แล้วแต่คนนั่ง
อ๋อมันไม่เห็นอ่านะครับเอาเอาตามใจพี่ดีกว่าพี่ข้างไหนดีครับ
สองข้างเลย
อ่าข้างนี้อ่าโอเคข้างนี้นะครับเดี๋ยววิธีการนะครับ ให้เพื่อนนะครับถ่ายรูปอย่างนี้นะครับประมาณมุมสี่สิบห้าองศานะครับถ่ายปุ๊บ วิธีการถ่ายนะครับพี่ต้องย่ออย่างนี้ครับเราทำก้นงอนๆด้วยนะ ไม่ใช่ นะฮะแล้วก็ด้านหน้าอย่างนี้ครับ อ่านะครับวิธีการนะครับเมื่อเวลาพี่ถ่ายรูปนะครับเมื่อถ่ายไปแล้วนะครับหนึ่งนะฮะมันจะเต็มหน้าจอพอดีให้ถ่ายเต็มหน้าจอเลยนะครับกับอีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมนี้นะฮะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะฮะมุมนี้มุมนี้เนี่ยจะไม่ใช่ด้านข้างทีเดียวโอเคไหมครับแต่เป็นด้านประมาณสี่สิบห้าองศาโอเคไหมครับตั้งฉากกับหน้าของพี่เขาเลยตรงนี้จะถ่ายยังไงก็โอเควิธีการให้ใช้กดก่อนกดครั้งหนึ่งมันจะเป็นวิ่งไปซูมซูมเสร็จแล้วค่อยกดถ่ายโอเคไหมครับจากนั้นเสร็จปุ๊บนะครับก็เริ่มเลยนะครับวิธีการง่ายๆนะครับของการเริ่มเทสสินค้านะครับตัวถ้าลูกค้าไม่ได้แต่งหน้ามาแนะนำนะครับให้เพื่อนๆนะครับซื้อขวดนี่ครับน้ำขวดน้ำหอมนะครับที่เขากรอกนะครับในเซเว่นก็มีนะฮะแล้วก็ใส่น้ำเปล่าบริสุทธิ์นะฮะห้ามใช้น้ำแร่ประเภทอื่นนะครับเพราะบางทีมันจะมีเคมีอยู่โอเคไหมครับให้ใช้น้ำออร่าครับในเซเว่นน้ำดื่มอ่ะน้ำแร่ที่เป็นน้ำออร่า แล้วก็กรอกใส่อย่างนี้ไปเลยฮะแล้วจากนั้นนะครับก็ใช้ฉีดที่หน้าเลยแต่ถ้าเขาแต่งหน้าไม่ต้องโอเคนะครับอ่าเริ่มเลยนะฮะ วิธีการนะฮะหลับตาให้ลูกค้าหลับตานะครับ อ่านะฮะนี่คือขั้นเทพนะครับแล้ววิธีการนะครับก็ใช้ กดเซรั่มนะครับบริเวณหลังฝ่ามือ อ่าหลังนี้ฮะทำไมถึงต้องบริเวณนั้นรู้ไหมครับเพราะมันจะซึมช้ามาก แล้วเราใช้วิธีการแต้มก่อนนะครับเน้นบริเวณลูกค้าที่มีปัญหาเช่นจากหางตาเข้าหัวตานะครับวิธีการนะครับเทสจากหางตาเข้าหัวตาเรายกขึ้นนะฮะแล้วก็วนอย่างเงี้ยแล้วก็วนเป็นวงกลมลงไปนะฮะจากหางตานะครับเข้าหัวตาแล้วยกขึ้นนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยตอนเนี้ยเราก็ดึงขึ้นเลยนะฮะดึงขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับโอเคไหมครับ ดึงขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับ อ่านะฮะเมื่อดึงขึ้นเลยอย่างเงี้ยครับประมาณยี่สิบครั้งไม่ต้องแรง นะฮะแต่ให้เร็วๆแล้วก็เน้นๆนะครับแค่นั้นเองนะฮะเห็นไหมฮะดึงปุ๊บนะฮะแล้วเวลายืนเนี่ยต้องยืนหลังประมาณหลังลูกค้านะครับเพราะน้ำหนักมือมันจะได้ อ่าโอเคไหมครับถ้าเราไปยืนหน้าด้านหน้าเนี่ยไม่ work โอเคไหมฮะ ยืนด้านหน้าเราจะบังเออ นะฮะแล้วก็นะครับจากนั้นนะครับเราก็เริ่มมาจุดที่สองเมื่อบริเวณจากหางตาเข้าหัวตาเสร็จนะครับจุดที่สองคือบริเวณร่องแก้มนะครับใช้วิธีการนะครับนิ้วนางนะครับแตะเซรั่มแล้วก็ลากลงอย่างนี้ครับลากลงปุ๊บเห็นไหมฮะปุ๊บเห็นไหมฮะแล้วก็ดึงขึ้นแล้วก็ใช้มือโกยเลย อ่าเห็นไหมฮะดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างเงี้ยครับดึงขึ้นอย่างนี้เลยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ไม่ปรบมือให้ เจ้าหน้าที่เราหน่อยนะครับ จ้างมาแพงมากเลยนะฮะ เออ ซ้อมไว้ซ้อมไว้นะฮะบริเวณที่เขามีปัญหาจุดไหนดึงบริเวณจุดนั้นนะครับจนกว่าจะซึมโอเคไหมครับเมื่อซึมเสร็จปุ๊บก็โอเคละแค่หยดเดียวพอนะครับเพื่อนๆบางคนเนี่ยหนึ่งหยดของเพื่อนเนี่ยเท่ากับครึ่งขวดก็มีนะฮะ ไม่ต้องกลัวว่ามันไม่ขึ้นนะครับจริงๆอันนี้คือเหตุผลเลยนะครับถ้าเพื่อนเทสแบบนี้นะแล้วขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับผมจะให้เพื่อนๆนะครับอ่าขึ้นไหมครับ โอ้เพื่อนๆใช่ไหมครับไม่ต้องถ่ายรูปก็ขึ้นแล้ว อ่านะฮะวิธีการอ่ะพี่ๆหายไปหันหน้าไปเห็นไหมฮะสักพักหนึ่งนะครับปล่อยทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนี่ยนะครับมันก็จะเริ่มฟูขึ้นฟูขึ้นแล้วลูกค้าก็ถามว่าแล้วอย่างเงี้ยมันอยู่ได้ประมาณกี่วันนะครับจะอยู่ได้ประมาณ สามถึงห้า วัน นะฮะเพราะตัวนี้คืออาหารของสเต็มเซลล์โอเคไหมครับเมื่อสเต็มเซลล์ในร่างกายเนี่ยนะครับมีอยู่แล้ว growth factor คืออาหารเวลาทาทาไปปุ๊บจะเป็นสารสื่อประสาทให้เซลล์วิ่งเข้ามาซ่อมเซลล์ของมันเองโอเคไหมครับสร้างเซลล์ใหม่แล้วซ่อมแซมเซลล์เดิมนะฮะ
พี่รู้สึกหน้าตึงไหมคะ
วิธีการนะฮะในการถามลูกค้านะครับเดี๋ยวให้มือโปรถามเลย
พี่รู้สึกหน้าตึงไหมคะ
ตึงครับตึงขึ้นอีกครับ
ปกติแล้วนะคะพี่ถ้าเกิดสมมติลูกค้าบอกหน้าตึงเราอธิบายเลยค่ะว่าถ้าเกิดครีมหรือเซรั่มตัวไหนที่มันมีสารตึงผิวเหมือนเราใช้สบู่ที่เป็นด่างมันจะรู้สึกหน้าจะกระด้างแต่ถ้าเกิดเป็นสเต็มเซลล์เป็น growth factor เนี่ยเอ่อถ้าเกิดเขารู้สึกหน้าตึงให้เขาจับหน้าพี่จับหน้าสิคะหน้านุ่มไหมคะ ค่ะความรู้สึกจะแตกต่างกันถ้าเกิดลูกค้าเขาเปรียบเทียบความรู้สึกของเขาได้ว่าถ้าเกิดเขาใช้ตัวสเต็มเซลล์ที่มีสารตึงเอ่อใช้ตัวครีมตัวอื่นที่มันมีสารตึงผิวเนี่ยเขาจับผิวมันจะกระด้างเหมือนที่เราใช้สบู่ที่เป็นด่างอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่จับแล้วหน้าจะนุ่มเขาจะรู้สึกเลยว่าเออมันทำงานได้จริงๆเพราะผิวมันจะนุ่มขึ้นแล้วก็หน้ามันจะกระชับตึงขึ้นเนาะ
มีความรู้สึกว่าตึงขึ้นแล้วก็จับว่าจับแบบหน้านุ่ม
ค่ะนี่ให้พี่สังเกตผิวหน้าพี่ดูระหว่างช่องอ่าตรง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 เนี้ยนะคะปกติแล้วเนี่ยเขาเรียกอะไรนะเหนียงเนาะมันได้ ใช่ไหมทีนี้มันจะขึ้นคือช่วงเนี้ยระหว่างตรงเนี้ยมันจะวีขึ้นเราจะเห็นเลยว่าหน้าตรงเนี้ยจะวีขึ้นมาเลยเห็นไหมคะ มันจะวีขึ้นมากระชับขึ้นมาแต่ตรงเนี้ยยังมีตรงนี้อยู่สังเกตโหนกแก้มนะคะถ้าเกิดเราถ่ายด้วย iPad แล้วเราขยายเราจะเห็นว่าริ้วริ้วเล็กๆตรงเนี้ยที่มันตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยจะไม่มีเลยจะหายขึ้นร่องแก้มจะหายขึ้นร่องแก้มจะตื้นขึ้นอีกฝั่งนึงจะลึกในขณะเดียวกันที่เส้นเส้นหน้าผากมันก็จะชัดขึ้นข้างนี้มันจะลึกขึ้นตรงนี้มันจะตื้นขึ้นมาแล้วก็บางคนที่หนังใต้ตาตกเยอะๆนะคะพี่พี่โกยแล้วพี่ยกขึ้นอย่างนี้ค้างไว้ตรงนี้ค่ะมันจะแบบเวลาเราเทสลูกค้าเนี่ยหนังตาลูกค้าจะเห็นชัดมากในเรื่องตรงนี้มันก็จะขึ้นมาอย่างเงี้ยจะเห็นได้ชัดเลยอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องอะไรพี่ไม่ต้องถ่ายรูปพี่ส่งกระจกให้เขาแค่นั้นแหละเดี๋ยวเขาส่องอยู่นั่นแหละพี่ปิดแอมได้ตรงนี้แหละ
อ่า โอเค อ่ะปรบมือให้ทั้งวิทยากรแล้วก็นะครับพี่ผู้ชายด้วยนะครับอันนี้มาจากไหนครับพี่ อ่าครับก็เครื่องนี้ก็ต้องไปซื้อใช้ครับพี่ <laughs> นะฮะอันนี้อันนี้ต้องบอกเหตุผลจริงนะครับเวลาเราไป test ลูกค้าเนี่ยจุดหนึ่งเลยนะที่ลูกค้าถามว่าเอ้าแล้วอีกข้างหนึ่งทำยังไงพี่พูดไปเลยต้องซื้อใช้แล้วก็หัวเราะด้วยนะ จริงนะ ยังไงเขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วจริงไหมครับเอาจริงๆนะแต่ถ้าพี่ไป test สองหน้าเขาจะกลับบ้านไปแล้วเขาไม่เห็นความแตกต่างโอเคนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตโยนไมค์นะครับให้กับวิทยากรหมอพัฒน์ต่อเลยนะครับเอาปรบมือให้หมอพัฒน์หน่อย